เอาล่ะ สวัสดีจ้าทุกคนและยินดีต้อนรับ สู่ช่อง Jingjai Channel L L <laughs> ก็วันนี้ เราจะมาเล่นซ่อนหาปลอมแปลงเป็นสิ่งของกันนั่นเอง เนื่องจากว่าเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็จะมีเวลาเล่นกับเพื่อนๆกันเยอะนิดนึงนะ เออ นี่ก็ตอนนี้ระหว่างที่เกมกำลังดำเนินอยู่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อันนี้คือ map Hide and seek Transform นะทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่ที่ท้ายชื่อคลิปนะคะ ว่าเป็น map อะไรเนาะ ก็นี่เขามี skin คนหาใหม่แหละ แบบว่าอันนี้จะเป็นการเล่นซ่อนหาที่มันจะไม่ธรรมดาแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ซ่อนหาแบบเฮ้ยฉันหาเธอเจอแล้วแบบง่ายๆอะไรอย่างนี้นะ คือแบบมันไม่ใช่การ ซ่อน ซ่อนหาธรรมดา แต่ว่าเป็นการที่คนซ่อนจะสามารถปลอมแปลงเป็นสิ่งของได้ และนี่ก็คือ skin คนหาใหม่นั่นเอง ก็จะมี skin เจนน่า The Hacker ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนช่วงแรกๆนั้นนะ แล้วก็แบบคิดว่าจะโดนแฮกกันแต่สุดท้ายก็ไม่หรอก เออ แล้วก็ป๊อปปี้ตปจาก Poppy Playtime อันนี้ก็ อันนี้ก็จาก Poppy Playtime เหมือนกันแต่เป็นผู้หญิงจำชื่อไม่ได้นะคะ แล้วก็ฟลอปป้านั่นเองที่ทุกคนน่าจะชอบกันอยู่ เดี๋ยวทีนี้เขาให้เราโหวต map ไอ้นี่แหละโหวตเอ้ยโหวตแบบว่า game mode ก็โหวตผลลัพธ์ที่ได้ก็คือโหมดคลาสสิกโอ้แล้วก็มี skin Of Us Are Dead จากหนัง เรื่องสักเรื่องด้วยแหละเป็นหนังเกาหลี ทุกคนก็ไปดูกันได้นะ แต่เรายังไม่เคยดูเลยเหมือนกัน เอ่อ อันนี้ก็มี map ให้โหวตนะคะ สุ่มได้เป็นสวนสัตว์บ้านคริสต์มาสกับซูเปอร์มาร์เก็ต เออ ก็ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยถูกโหวตมา ก็จะเป็นบ้านคริสต์มาส อุ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เอาเอา ถ้าแบบเอาง่ายๆเลยนะ ก็น่าจะเป็นเก้าอี้ น่าจะดีที่สุดแหละ อยากจะบอกว่าตอนเป็นแบบว่าตอนได้เป็น คนหาคือเศร้ามาก เพราะว่า มันมันหายากกว่าปกติอะค่ะ เข้าใจเนาะ เข้าใจลม นี่ เป็นเก้าอี้เนียนๆวางอยู่ตรงนี้ก็ได้ แบบยังไงอะ อย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ แล้วเขาก็จะไม่สังเกตเห็น เฮ้ย มีเพื่อนปลอมแปลงเป็นตุ๊กตาหมีด้วย อันนี้ skin แล้วก็ยังมีแค่นี้อยู่นะคะ โอเค มาละ ขอดูหน่อยดิ คนหามันยังอยู่ข้างนอกกันอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เจอตุ๊กตาหิมะเยอะมากอะโห ใครเป็นตุ๊กตาหิมะแล้วมาแอบข้างนอกนี่คือไม่ได้เลยจริงๆเอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเขาเขามาอยู่ใกล้ๆเรา ไม่นะ ไม่ เราจะตายตอนนี้เหรอเฮ้ยมันไม่มันไม่เอะใจกับเก้าอี้ที่เราซ่อนอยู่เลยเหรอคะ ทุกคนเอาจริงดิ คือคุณเจนน่า คุณไม่สนใจเลยเหรอข้างบนนี้ไม่น่าจะมีใครขึ้นไปซ่อนได้นะคะ เออ ทีนี้ก็เสร็จโจรแล้วเสร็จใจไว้โจแล้ว นี่ไม่มีใครขึ้นมาข้างบนได้นะคนซ่อนอะ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบ <laughs> นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่า หาแล้วแบบก็หาไม่เจอหุย อ้าฮะฮะ หุยมีคำใบ้ด้วย เขาเก็บคำใบ้มาเขาได้คำใบ้เป็นอะไรวะอยากรู้เลยอะ ขอขอส่องตัวเองก่อนนี่ตัวเองเป็นเก้าอี้อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเราเป็นเก้าอี้เนียนๆอยู่ตรงนี้อุ้ย มีเพื่อนตุ๊กตาหิมะอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ยังกล้าเป็นอยู่อีกเหรอเธอจริงดิ เฮ้ย เอ้ยเขาเดินเข้ามาอีกแล้วไม่เอา อย่าอย่าเพิ่งเอะใจกับเก้าอี้ตัวนั้น ไม่ไม่ไม่ no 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 don't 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 catch me ทุกคนทุกคนช่วยลุ้นด้วยนะว่าเก้าอี้ตัวนั้นจะรอดหรือเปล่าเฮ้ย อ้า ตายแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกัน ก็เอาเป็นโหมดการติดเชื้อก็น่าจะดี เออดีไหมโหมดการติดเชื้อน่าจะสนุกแบบเล่นต่อได้เรื่อยๆไม่มีวันแพ้ ไม่มีวันตายว่างั้นเถอะ อ่ะ กลายเป็นคนหาหาหา อ่ะ เอาสวนน้ำดีกว่าสวนน้ำหาง่ายดีสุถูกใจคนอย่างเรามาก เอฟ เอ็น เอฟ อ๋อน่าจะเป็นด่านแรปอะที่แบบโยโย่เออยำยำยำ นี่ไงเขาให้เราดูและจำเอาไว้ว่าแบบเออนั่นแหละมาดูกัน อ่าตรงลูกบอลนี้มีอยู่สามลูกเท่านั้นนะคะ สามลูกวางเรียงกันแล้วก็ เอ่อ มีร่มแค่สองอันเท่านั้น ลูกบอลสามร่มสองแล้วก็ ลูกบอลสามร่มสองแล้วก็มีอะไรอีกนะ มีเห็ดเออแต่ก็คงไม่มีใครปลอมเป็นเห็ดหรอกมั้ง เห็ดมีอยู่ประมาณห้าอันเนาะ ตรงใกล้ๆนี้ก็มีเรืออยู่หนึ่งอันเท่านั้นโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มหากันเลยดีกว่าเจนน่ามาแล้ว นั่นไง เห็นเลย คนยังซ่อนไม่เสร็จ <laughs> ตายแล้ว ตายแล้ว นี่เนี่ย เจอแล้วนะ เอาเถอะเอาเถอะเอ้ย เออ สมน้ำหน้า พวกเจ้าซ่อนไม่เนียนดีนัก <laughs> มามามา มา เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่า เฮ้ย ร่มมันผิดปกตินะเฮ้ย นี่เนี่ย เจอแล้ว นี่เจอแล้ว อ้าว ไม่ใช่เหรอ เนี่ย เออว่าแล้วว่าต้องใช้ ถูกแล้ว ไม่มีแล้ว ร่มอย่างเงี้ยแหละ ถูกแล้ว ความจำดีใช่ไหมล่ะ ฮิฮิ จับได้สี่แล้วนะ ตรงนี้มีเรือหนึ่งอันก็ถูกแล้วนี่เนาะ ลูกบอลก็มีอยู่สามเองอะ สร้างพ็อปช่วยอะไร โอ้ นี่ไง เราเก็บหัวใจเพิ่มได้ เผื่อแบบว่าหาผิดจะได้ไปต่อยเพิ่มได้อีก อ่ะขอคำใบ้หน่อย คำแนะนำคนซ่อนตัวปลอมเป็นเห็ดนะจริงเหรอ ตอนนี้ก็ถูกแล้วนี่นา เห็ดนั่นไงเห็ดเจอแล้ว ไอเห็ด เจ้าเห็ด เดี๋ยวได้เจอกันแน่ เจ้าเห็ด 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 เออ เจอแล้ว ในที่สุด ก็เจอสักทีนะ ขอคำใบ้หน่อย ปลอมตัวเป็นเครื่องดื่มฮะ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มบนโต๊ะนั่นหรือเปล่าอ่ะ ทุกคน มันหายากซะด้วยสิ หึ ไม่น่าใช่เนาะ ไม่รู้อ่ะ ใครปลอมตัวได้เนียนบ้างอีกไหม เอ๊ะ ตรงนี้หรือเปล่า เอ้า ไม่ใช่ เนี่ยเจอหัวใจละ เจ้าโจร เก็บหัวใจเพิ่มก็จะสามารถต่อยผิดได้อีกนะคะ โอเค เหลืออีกสองเองอ่ะ เป็นแซนด์วิชมันไม่เด่นสะดุดตาเหมือนอย่างอื่นเนี่ยเข้าใจเนาะ <laughs> เฮ้ยเนี่ยตดใส่มันเลยสิคะ เฮ้ยเอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเอาให้แน่ใจก่อน ว่ามันวิ่งมาหาเรา เออ มัน มันไม่วิ่งมาหาเราจริงๆด้วย ไม่เอะใจกับแซนด์วิชหรอ นายละนายไม่เอะใจกับแซนด์วิชเราหน่อยนิดนึงเหรอ ไม่อะ ไม่เลยเหรอหึ เนี่ยแซนด์วิชเรา สนใจแซนด์วิชเราบ้าง ขอร้องสนใจอ้า ไม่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 ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่อะไรแบบนั้นซะหน่อยนะ อ้าวมันเห็นเราแล้ว ไม่เอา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  ไม่เอานะเจนน่าอย่าวิ่งตามเราเลยนะเธอไม่ได้จะมาแฮ็กเราใช่ไหมเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าคนชอบก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye เด้อ ว่าแต่เราจะ เราจะแบบซื้ออะไรดีอะซื้อแบบ เสียงนอนเนี่ย หรือเสียง เอาเสียงที่มันมีมที่สุดก็คือเสียงตดที่เราซื้อไปแล้ว เออนี่ก็ฮาดี อ่ะ แถมโบนัสให้ค่ะขอบคุณนะ เก้าอี้ตัวละสี่มันรู้แน่เลยอะถ้าบอกเก้าอี้ตัวละสี่อะ เอิม ไม่ทันแล้วเอาว่ะ ไม่ทันแล้วว่ะ ทุกคน <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนได้ยินเสียงแมวไหมนั่นแหละ skin เฮ้ยมันมาแล้ว อ๋อมันวิ่งตามต้นไม้ตอนนั้นอยู่ไม่เป็นไร เอ้ยเนียน เออมันเอะใจกับเราไหม